วัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เมลเบิร์นอ่ะ แกทำท่าไหว้นะ <laughs> เหนื่อยมากยังไม่เคยขึ้นมาถึงตรงนี้ แขกรับเชิญจะตุยละหนึ่ง <laughs> ก็วันนี้นะครับจะพามารู้จักกับน้องคนหนึ่งนะครับ น้องเนี่ยเรียน Business of IT นะครับที่ RMIT จะเป็นใครมาดูกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Queen Victoria Garden บรรยากาศตอนนี้ก็คือแอบหนาวนิดนึง 10 องศา น้องตาหวาน น้องตาหวานแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะชื่อหวานตาค่ะชื่อหวานตาค่ะ
เฮ้ย
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็เรียกตาหวาน
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ แต่ได้อยู่อะ
ค่ะเรียนที่ RMIT ค่ะ Master of Business IT ใช่ค่ะเพิ่งเริ่มเรียนเป็น semester แรก
ทำไมเราถึงเลือกออสเตรเลียแล้วก็เรามาอยู่ได้นานกี่ปีแล้วครับ
อยู่ได้ประมาณมาตั้งแต่ปี2022ค่ะก็น่าจะปีกว่าๆแล้วโดยประมาณแล้วก็มาอยู่เพิร์ธเป็นที่แรกค่ะ
มาอยู่เพิร์ธเป็นเมืองแรก
ใช่เพิร์ธเพิร์ธใช่เป็นเมืองแรกก่อนที่จะย้ายมาอยู่เมลเบิร์น
ช่วยเล่าแบบ ให้ฟังหน่อยได้ไหม
อืม
เมืองมันมี vibe ยังไงบ้างแบบว่า
อืม
คนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบ มีคนสนใจอยากไปเพิร์ธ
ได้นะคะก็
อืม
เพิร์ธแบบ เออเป็นเมืองเมืองไม่ใหญ่อะเมืองเล็กอะไรเงี้ยแบบว่า ใจกลางเมืองก็เล็กๆไม่ได้แบบว่า ไม่มีห้างแบบไม่ได้เป็นห้างใหญ่อะไรเงี้ยก็แบบว่าเงียบๆแบบว่าร้านปิดไว โดยปกติอะไรเงี้ยแบบ บางทีซูเปอร์มาร์เก็ต5 โมงเนี่ยก็เสาร์อาทิตย์นะคะแค่เสาร์อาทิตย์ 5 โมงปิดแล้วอะไรเงี้ยซูเปอร์แบบ
แรงมาก
Coles Woolworths อะไรเงี้ยก็ปิดแล้ว
อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมตัว
ใช่
ซื้อของก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วก็มันก็มีร้านเอเชียนะก็ยังมีร้านเอเชียอยู่
ร้านจีนอะไรอย่างงี้ก็จะเปิดดึกหน่อย
นะใช่ค่ะ ร้านเอเชียเขาก็ยังเปิดเสาร์อาทิตย์อยู่คนจะเยอะเลยเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีให้เลือกมีก็แบบสามสี่ร้านอะไรเงี้ยที่ตรงนั้นตอนนี้ยังไม่รู้เปิดเพิ่มหรือยังก็สามสี่ร้านมีร้านเวียดนามก็มีร้านไทยก็มีค่ะ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยแต่ก็แบบว่าไม่ได้ของเยอะอะไรมากมายหรอกถ้าเทียบกับที่นี่อะนะแบบ
อืม
เล็กเลยถ้าเทียบกับที่นี่เล็กเลย
มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง
อืมคนส่วนใหญ่ก็ทะเลทะเลที่เพิร์ธสวยมาก
หรอ
ใช่ทะเลที่เพิร์ธสวยโอ้โห
มันไกลจากเมืองไหม
สวยมากไม่ไกลค่ะ30 นาทีอะไรเงี้ย bus นะ
อุ้ยใกล้นะ
bus ก็มี tram ก็มีเอ้ยไม่ใช่ tram ขอโทษค่ะ train
อืม
ใช่
เขามี tram ไหมไม่มี
ไม่มี tram ค่ะไม่มี tram
มีรถไฟกับบัส
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็
แล้วค่าโดยสารในเมืองอะแพงปะ
จริงๆไม่แพงถ้าสมมติว่าเป็น student เนี่ยมันจะมีแบบว่า
ลดครึ่งหนึ่งปะหรือว่า
ใช่ค่ะเป็น ใช่มันก็จะแบบเป็นเขาเรียกว่า ใช่เป็น student fare แล้วก็จะแบบว่า
อืม
ถูกกว่าแบบ1 เหรียญมั้ง1.1.5บางถ้าใกล้ๆก็
อุ้ยถูกมาก
บางทีก็ตัดไป0.5อะไรเงี้ยก็แบบเขาจะตัดตามระยะทางก็แบบไม่เคยเสียถึง2 เหรียญเลยเราอยู่มา1 ปีแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ โอเคแบบอยากจะ explore เมืองอื่นแล้วอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
1 ปีมันก็
เต็มที่อยู่มันก็เต็มอิ่ม
มันเต็มที่กับสำหรับเพิร์ธเต็มก็รู้สึกอิ่มอะไรเงี้ยสำหรับเพิร์ธก็โอเคแบบลอง
หรือว่าเออ
explore เมืองอื่นบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ตอนนี้ก็ยังคิดถึงเพิร์ธอยู่ <laughs> แต่
ก็คือเป็นคนชอบธรรมชาติ เพราะว่าเพิร์ธมี
ใช่ค่ะความสงบใช่
ธรรมชาติสวยหาดสวยอะไรอย่างนี้
ใช่ หาดสวยมากแบบทรายสีขาวอะไรเงี้ยน้ำทะเลสีฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม น้ำทะเลสีฟ้าเลยเหรอใสแบบเหมือนภูเก็ตอะไรอย่างนี้เลยปะ
สีใสแบบ ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
น้ำในแม่น้ำที่อยู่กลางเมืองอะไรเงี้ยจะแบบมันจะแบบอย่างเมลเบิร์นมันก็จะมีแบบว่า Yarra River ใช่ไหมแต่ว่าแบบเพิร์ธมันก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ อืม อืม
Swan River คือน้ำตรงนั้นอะ
อืม
คือใสเห็นแบบเห็นปลาเห็นแมงกะพรุน
ลึกไหมต้องลงไปลึกไหม
มันคือมันก็มีส่วนที่ไม่ลึกแบบไม่รู้ว่ามันลึกไหมแต่มันก็คงมีแบบที่แบบว่าลงไป
เออ
แต่เขาก็ไม่ได้ลงกันนะเขาจะลงแค่บางจุดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เข้าใจว่าแบบน้ำมันใสมากน้ำ
เฮ้ยดีว่ะโกโคสคือ feel แบบอ่าวไทยอ่ะ
เหรอ
เออถ้าเกิดไปโกโคสอะไรเงี้ย feel ทะเลแบบไม่ได้ใสมาก
<laughs> อ่า
feel เหมือนแบบพัทยาอ่าวไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเพิร์ธมี
โอเค อืม ฟ้า
แบบน้ำใสขนาดนี้แบบนี้
มา น้ำใสน้ำสีฟ้าของแท้
ตอนที่เราอยู่ไทยภาษาอังกฤษเราดีไหมแบบระดับภาษาเราชอบเรียนภาษาไหม
อืม ก็ชอบไหมก็ไม่ได้ชอบมากแต่รู้ว่ายังไงก็ต้องใช้ค่ะคิดว่าแบบว่าในอนาคตยังไง เราต้องเรียนภาษาอยู่แล้วหมายถึงว่าเราต้องรู้ภาษาอังกฤษต้องรู้ให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้
อืม ก็คือมีความตั้งใจที่แบบ
ใช่
อยากได้ภาษาอังกฤษให้ได้
ใช่ค่ะแบบว่ายังไงแบบภาษาอังกฤษมันแบบว่ามันเปิดโลกอะไรเงี้ยแบบว่า
เลิศมาก
ในแบบความรู้ต่างๆแบบทั้งหนังสือหรือว่าในเน็ตอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแหล่งเรียนรู้ทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษก็เลยรู้สึกว่าเราต้องใช้มันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราอยากทำงานใน บริษัทที่มันแบบว่า international อะไรเงี้ยเราก็แบบภาษาอังกฤษก็คือแบบสิ่งสำคัญเลยก็เลยแบบตัดสินใจมา
ปัง อ่ะตอนนี้เรา อยู่กันที่ รูปปั้นแม่ควีนวิกตอนนี้นะคะมาไหว้ควีนวิกตามช่องคุณแดง
ไหว้ขอพร
พนมมือ เจ้าแม่จอเจ้าแม่จ๋าขอจงช่วย
อ่ะ แกทำท่าไหว้นะ <laughs> จะเป็นแบบควีนวิกตอเรียที่เป็นในแต่ละช่วงชีวิตอ่ะ มันจะมีบอกคศอยู่ถ้าแกสังเกต เออหน้าควีนก็จะหันไปที่เมืองเมลเบิร์น เห็นปะสังเกตปะ
อ่า อ่า
หน้าจะหันไปที่เมืองเมลเบิร์นเลย จริงเป็นแบบ ฮวงจุ้ย ไม่ใช่
ฮวงจุ้ยบริติช
<laughs> ก่อนที่จะเรียนปอโทดีกว่าแบบ เราเตรียมตัวกับ ภาษาอังกฤษยังไงบ้าง เพราะว่ามันต้องใช้ IELTS 6.5
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเทียบกับแบบ เรียนไม่ได้เรียนนานาชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือมันก็รู้สึกว่าแบบเยอะสำหรับแบบเด็กไทยที่แบบเรียนโรงเรียนไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ แกมีวิธีแบบเตรียมตัวยังไงตอนนั้น
มีเรียนมีโรงเรียนพิเศษอะไรเงี้ยค่ะโรงเรียนติวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็
ก็คือติวที่ไทย
ติวติวที่ติวใช่ก็คืออยู่ที่เพิร์ธแหละแต่ว่า
อ๋อ
คนพี่ที่สอน
ออนไลน์เหรอ
ใช่ค่ะพี่ที่สอนติวอ่ะก็คือเป็นคนไทยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะว่าเราต้องการให้เขาตรวจแบบว่า writing ของเราอะไรเงี้ย เรา writing แล้วก็ตรวจแบบว่า reading แบบว่าแบบทริคของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีแนะนำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจำได้ว่าเขียน writing ทุกวันเลย ทั้งแบบว่า part หนึ่ง part สองอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเราถึงแบบเลือกเรียนเป็น Business IT เล่า background หน่อยว่าแบบเราเรียนจบอะไรมา แล้วก็ที่ไทยเราทำงานอะไร
IR มาค่ะ
เป็น IR รัฐศาสตร์
ใช่ ใช่แล้วก็
เป็นแบบ การเมืองต่างๆ การปกครอง
ใช่ใช่ทำงานแบบเป็นแบบเขาเรียกว่า digital marketing ฉันก็ต้องแบบว่ามีแผนจะมาเรียนต่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า ตัวเองอะยังไม่เก่ง
อืม
รู้สึกว่าตัวเองอะยังไม่เก่งขนาดนั้นรู้สึกว่า แบบว่าเฮ้ยแบบ เราอยู่ที่ไทยเราแบบว่า เราดูไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยเราดูแบบว่ายังไปได้อีกอะไรเงี้ยแบบอยากพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เหนื่อยมาก ยังไม่เคยขึ้นมาถึงตรงนี้ แขกรับเชิญจะตุยละหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เราทำงานแบบสายคอนเทนต์อย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว เราเปลี่ยนมาเป็นแบบ Business IT เลยอะ
ใช่
คือมันก็ค่อนข้างจะแบบว่า มันก็ relate กันแหละ แต่ว่ามัน relate กันแบบไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่ได้เยอะใช่ค่ะ
อะไรที่แบบเราถึงอยากเรียน Business IT เราไปเจอ อะไรทำให้เราอยากเรียน ก็คือที่บ้านแบบทำธุรกิจ
มีใช่มันก็มีธุรกิจด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าการ มีธุรกิจอะมันต้องมีคนที่คอยดูแลหลังบ้าน
อ่า
ใช่แบบว่าในการที่จะแบบว่าอะเก็บ Data ต่างๆหรือว่าแบบว่าคอยแบบ ข้อมูลลูกค้าหรือไม่แบบไอ้พวกเนี้ยมันแบบรู้สึกว่า
อืม แบบ CRM ดูแลลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะพวกเนี้ยคือมันณตอนนี้นะแบบมันสำคัญมากสำหรับแบบ
อืมแบบ Data หลังบ้าน
สำหรับธุรกิจใช่ ใช่ Data หลังบ้านอะไรเงี้ยถ้าเราเรียนเนี่ยเราแบบ ตัวแบบเราสามารถได้ใช้ทั้งถ้าสมมติเราแบบอยากทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ยังก็มีโอกาสมีแบบว่ามีโอกาสหางานที่แบบ ที่เป็นแบบบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยก็ถือว่ามีโอกาสหรือว่าถ้าสมมติว่าอยากทำธุรกิจที่บ้านจริงๆก็ตรงนี้ก็เอาเข้าไป
ได้
ได้ก็รู้สึกว่าแบบว่า
อืม
ก็เลยเริ่มตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่เพราะว่ามันแบบว่าเราสามารถทำได้สองทางอะไรเงี้ยค่ะ
เรียน เราเลือกมหาลัยยังไง เราตอนแรกเราสมัครไปแบบกี่ที่
สี่ที่ถ้าจำประมาณสี่ที่ใช่ค่ะ แล้วก็
อืม
ใช่น่าจะสี่ที่
สุดท้ายก็เลยมาลงเอยที่ RMIT ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องหลักสูตรในมหาลัยว่าเรียนไปตอนนี้คือเรียนหนึ่งเทอมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเทอมแรก
เรียนหนึ่งเทอมเป็นไงบ้างรู้สึกแบบง่ายยากยังไงแล้วก็ เพื่อนในคลาสแบบช่วยกันเรียนหรือเปล่าหรือว่าแบบ มีงานกลุ่มอะไรเงี้ยไหมแบบว่าเราต้องเข้างานกลุ่มแล้วแบบเจอ
ปัญหาใช่
เพื่อนที่แบบไม่ช่วยทำงานแล้วเราจัดการยังไงบ้าง
อืมค่ะ
ก็คือเราเป็นคนที่ไม่ทำงานเองไม่ใช่เราเล่นอะ
ก็ให้มันจบจบไป <laughs> ให้
ไม่ให้มันจบ Chat GPT
ให้มันจบจบไป <laughs> ก็ตอนนี้ก็แบบว่ากำลังจะจบอีกสองสาม week ก็จะจบเทอมนี้แล้วค่ะแล้วก็ว่ายากไหมก็ยาก ยาก
ยากในเชิงยังไงวะแก
ยากยากในเชิงแบบว่าคนที่ไม่มี background มาก็แอบแบบว่า
เออ
คุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยนะคุณต้องแบบว่าคุณก็ต้องสู้อะคุณก็ต้องแบบว่า
เออ
ตั้งใจเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบตั้งใจที่จะ
มันเหมือนที่ไทยไหมแบบว่าอาจารย์เอาสไลด์มาฉายปุ๊บพูดปุ๊บปุ๊บ
มีมี
เลื่อนคลิกหนึ่งสองสามจบคลาส
มีบาง part ค่ะมีบางแบบบางคลาสที่แบบว่าหรือบางแบบบาง
เออเออ
week เขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแบบบาง week เขามันจะแบ่งเป็นแบบ เลคเชอร์กับ tutorial ก็คือเลคเชอร์อะ
อืม
เลคเชอร์ก็คือโอเคเขาก็จะเป็น feel บรรยายเนาะ
feel บรรยาย
แล้วใช่แล้วก็จะจดอะไรเงี้ย
ก็คือจะเข้าไปในห้อง หนึ่งห้องแล้วก็
ใช่ ใช่
อาจารย์ก็จะมาบรรยายหัวข้อแล้วเราต้องเตรียมตัวไหมโหลดสไลด์
ใช่ ใช่โน้ต ใช่เขาก็จะเขาใช่เขาก็จะมีในเขาเรียกว่า
แล้วก็อ่านก่อน
เขาก็จะมีแบบเป็นเราเข้า เรา in ในเป็นเว็บของมหาลัยเงี้ยมันก็จะแบบ
อืม
ลงบอกหมดเลยว่าแบบเรามีวิชาที่เราลงแบบ enroll ไปตัวไหนบ้างแล้วมันก็จะในพอเราคลิกเข้าไปในนั้นมันก็จะแบบเป็น
เออ
assignment ที่เราต้องส่ง week หนึ่ง
มี
week นี้เราจะเรียนอะไรมันก็จะแบบ
บอกมาเลย
พวกแบบ material ที่ต้องเรียนนะก็คืออยู่ใน
ก็คือสามารถไปดาวน์โหลด
ใช่ดาวน์โหลดได้เลยค่ะแบบมัน
อ่า
สะดวกนะเอาจริงๆแบบว่าบางทีเราแบบจดงานไม่ทันแบบ ก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็เขาก็อธิบายไว้ละเอียดเลยว่า assignment ที่ต้องทำอ่ะมีอะไรบ้างส่งเมื่อไหร่แล้วก็มีเกณฑ์การให้คะแนนอย่างไรบ้าง
เออ อุ้ย
เป็น rubric เขาเรียกว่า
ก็ดีนะ
IMT อะเรียกสิ่งนี้ว่า rubric
รูบิก
rubric ใช่ก็คือเกณฑ์การให้คะแนนว่าแบบว่า
อืมรูบลิก
part เนี้ยเขาจะให้คะแนนจาก
อืม
part เนี้ย1 เต็ม
อืม
5เนี่ยถ้าได้5คุณต้องมีอะไรบ้าง
คุณต้องแบบตอบทุกจุดประสงค์ของหัวข้อนั้นให้ได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะอะไรเงี้ยก็แบบว่าเขาก็จะแบ่ง
อืม เฮ้ยระบบนี้ก็ดีนะถ้าสมมติขาดเรียนอย่างเงี้ยเขามีวิดีโอย้อนหลังให้ดูไหม
ไปแล้ว ดีดีดี มีคือเป็นแล้วแต่คลาสคือ
อ๋อแล้วแต่คลาส
ใช่ค่ะแล้วแต่คลาสแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีหมดแหละแต่ก็มันก็เป็นวิดีโอ นี่แบบว่ารู้สึกว่าบางคนอาจจะเข้าใจจากวิดีโอแต่ว่าเนี่ยไปที่คลาสอะจะ
อืม
รู้สึกได้อะไรมากกว่าตรงนั้น
เข้าใจกว่า อืม
อะไรเงี้ยบางทีบางคลาสอะมันมี tutorial tutorial ก็คือ เราต้องทำงานในคลาสแล้วก็ส่ง
อืม
ในคลาสเลยก็แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น การโรงเรียนไม่ <laughs> ใช่การบ้านเป็นการโรงเรียนมันแบบว่าก็คือ
เออ เออ เหมือนเป็น
พอ
quiz ย่อมย่อม
ใช่เขาอธิบายเสร็จใช่เป็น quiz ย่อมๆเขาอธิบายแต่ไม่ได้แบบโหถึงขนาดแบบเอ้ย
เออเออเออ
close book quiz อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะก็คือเหมือนเราไปฝึก
ก็คือคำตอบง่ายๆที่ผ่านปะที่อาจารย์อธิบายนั่นแหละก็คืออยู่ในควิส
ใช่ค่ะ ใช่ สิ่งเขาอธิบายแหละแล้วก็เป็นแบบเป็น
เออ
practice แหละแบบที่เราต้องทำแหละเขาก็จะแบบให้คะแนนเราแบบก็เป็นการเช็คชื่อไปในตัวใครมาก็ได้คะแนนจากตรงนั้นแล้วก็ได้คะแนน
เออ
attendance จากตรงนั้นด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ดีอ่ะ
ก็
เขาเป็นระบบเนาะ
เป็นระบบค่ะแต่ก็มันก็จะแบบมีวิชาบางวิชาก็ไม่มี tutorial บางก็เป็นแบบ lecture อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
พูดถึงคุณภาพชีวิตที่ ออสเตรเลียเราชอบอะไรที่นี่มากกว่าที่ไทย
อืม ชอบ ชอบความ ถ้า คือก็อยู่ที่เมืองด้วยนะแต่ตอนที่อยู่ที่เพิร์ธค่ะคือชอบความที่
อืม
ชิล ที่ชิลแบบว่าคนเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้รีบหรือว่าไม่ได้ rush อะไรเงี้ยมันก็แบบว่ารู้สึกแบบ
อืม
สบายสบายรู้สึกแบบว่า
เออ
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะแต่เรารู้สึกว่ามัน คนเขาแบบว่า แบบ nice อะไรเงี้ยแบบว่ามีความแบบงานก็แบบที่เราเคยทำกันในร้านพวกร้านอาหารร้านกาแฟเขาก็จะ nice แบบสบายๆเออแบบ no worry ต่างๆแบบทำผิดอะไรเงี้ยก็แบบไม่มีการมา แบบลากไส้อะไรเงี้ยก็ไม่มีก็แบบ
ทำผิดก็คือ
เธอก็ผิดเราก็ยอมรับว่าผิดเขาก็ทำใหม่ได้อะไรเงี้ยแบบ
ทำใหม่ได้ ประมาณ3รอบแล้วก็จะได้กาแฟสามแก้วไม่ใช่
ใช่ก็ชิล <laughs> ก็จะรู้สึกชิลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่แล้วก็
อืม อืม
คนเขาก็ nice อะไรเงี้ยแบบ ก็แบบพยายาม nice ใส่กันแล้วพยายามแบบก็ได้แบบว่าสร้างแบบว่า environment ที่ดีตอนทำงานอะไรเงี้ยใช่
อืมแล้วพวกแบบว่าการเดินทาง รถเมล์
การเดินทางก็
หรือว่าอะไรเงี้ยแบบดีไหม
ที่ ดีก็ดีนะคะก็ถ้าเทียบกับที่ไทยนะมันก็สะดวกกว่าที่เนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
แบบว่ารถบัสรถ tram train tram ก็มีฟรีฟรี tram อะไรเงี้ย
ในเมืองอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะมี train
ในเมลเบิร์น
ใช่ในเมลเบิร์นอะไรเงี้ยก็สะดวกค่อนข้างสะดวกเลยอะไรเงี้ยใช่ก็แบบ train มันไปแบบ ไปไปไกลอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้ไปได้ทุก อยากไปทะเลอะไรก็แบบนั่ง tram ไปได้
นั่ง tram นั่ง train อะไรไปได้
ใช่ค่ะ
คิดถึงอาหารไทยที่ไทยมาก
เนาะมีความแบบว่า
มันมีความแบบ
ยัง
ราค
ละ
ราคาอาหารที่นี่มันไม่ได้ถูกก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ
การออกมากินข้าวที่เนี่ยก็คือ เราไม่ได้ออกมากินบ่อยเหมือนที่ไทยอะนึกออกปะ
ใช่ค่ะแบบทำเองด้วย
อย่างเช่นอยู่ที่ไทยเราเข้าตามสั่ง
ใช่โอ้โหสบาย
60 70อะไรอย่างนี้
ใช่ที่นี่แบบ กะเพราก็แบบ สิบ
500
12เหรียญ
400
สิบ13 15อะถูก
เออ
15เหรียญอะไรเงี้ยก็เกือบ400 400อะไรเงี้ยประมาณ
ใช่ เราก็ต้องมี skill ติดตัวแบบทำอาหารเป็นหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แบบอาหาร
ไข่เจียวกันไป
รัวๆอะไรก็
รัวๆและมาม่าอาหารญี่ปุ่น
แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อเขาไม่แพง
อาหารญี่ปุ่นยอดนิยม
อ่ะ
ก็คือมาม่าว้าย
<laughs> ใช่ค่ะเมื่อเช้านี่ก็โซยมาเหมือนกัน
มาม่าเหรอ
เอออุ่นๆเลย
เลิศ
ตื่นมาก็ต้องร้อนๆให้
อยากกินอาหารญี่ปุ่นหรูๆ ตึ้งมาม่าจบง่าย
<laughs> แบบบางทีแบบ
เออ
มัน save เวลา
แล้วแบบ อยู่
save เงิน
ใช่ save เงินจริงแล้วอยู่ที่นี่แกทำอาหารเยอะไหม
ทำพอคือเอาจริงแบบว่าทำอาหารเป็นเพราะอยู่ที่นี่แหละ แบบทำอาหารแบบจริงจังเพราะว่าอยู่ที่นี่นะเพราะว่า
ใช่เหมือนกัน แต่เปิด YouTube นะเปิด YouTube ก่อน
ใช่ ใช่เลย
แล้วก็ทำ
ใช่ค่ะแบบอยู่ไทยอะโห หิวเหรอแกร็บ ร้านป้า
แก๊ป ร้านตามสั่งป้าแป๊บเดียว10
<laughs> ใช่
นาทีจบอิ่ม
อันนี้คือแบบ
เออรายได้มันเยอะจริงแต่แบบรายจ่ายก็เยอะเหมือนกันแบบค่าครองชีพมันก็สูงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆค่าบ้านต่างๆที่แบบว่าที่เป็นหลักเลยที่รู้สึกว่าแบบ
เพราะฉะนั้นก็คือใช่ค่าบ้าน ใช่
แบบไอ้ที่มันเราต้องจ่ายจริงๆค่าบ้านอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าเป็น
ใช่ ค่าบ้านคือเกือบครึ่งอ่ะ
เป็น ใช่ค่ะของรายได้นี่คือค่าบ้านเกือบครึ่งแล้วอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ บ้านแพงมากตอนนี้บ้านแพงจริง
ใช่ใช่ใช่แพงมากค่ะ ซึ่ง
หาก็ยากด้วยนะแบบ inspect คือรอเป็นแบบ
ใช่ ใช่แบบว่า
รอนานมากรอคิวเยอะมากตอนเนี้ยอืม
ใช่ค่ะแบบ inspection อะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้มีแค่แบบเราเนอะมันก็มีแบบคนประเทศอื่นเขาก็มาด้วย
ที่นี่คือทางเท้าดีอยู่แหละ
ใช่ค่ะแบบเดิน
มันออกแบบให้แบบ คนมีสิทธิ์มากกว่ารถ
ทางเท้าเขาใหญ่ใช่
ใช่คือพี่อ่ะเวลาพี่ข้ามถนนใช่ไหมพี่จะติดนิสัยแบบว่า
ใช่ค่ะ
ให้รถไปก่อนแต่รถอ่ะจะหยุดแล้วก็แบบ
อืม หยุดให้เราไปก่อน
ไปสิไปหยุดทำไมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแบบไล่เราเนาะ
เออพี่ก็จะแบบโอเคโอเคไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่
เออสิ่งที่ชอบตรงเนี้ยแหละเรื่อง คนแบบมีสิทธิ์มากกว่ารถ
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่ก็คือขับรถไม่เร็ว
อืม
ขับช้าเพราะว่าเขากำหนดความเร็วไว้ limit โอ้ยดูสิมันน่ารักอ่ะ
กำหนด ลิมิตใช่ค่ะ
ก็วันนี้นะครับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากเรียนในสาขา Business IT ก็อาจจะได้ อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยหรือไม่ได้เลยไม่ใช่วันนี้ก็ขอบคุณน้องหวานตามากแล้วก็
ค่ะ
มีอะไรอยากจะแบบบอกว่าแบบความประทับใจที่เราได้ใช้บริการกับโซ แบบเวลาเราคุยกับพี่โซอะไรเงี้ยแบบเขาแนะนำยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบว่า
อ๋อ อ่ะ อืมก็แบบว่าพี่ๆก็น่ารักค่ะอะไรเงี้ยแบบว่าแบบก็ช่วยหาข้อมูลเรื่องมหาลัยให้เพราะแบบเราตัดสินใจเลือกเรียนเงี้ยแบบ
อืม
ก็ได้พวกพี่ๆแหละช่วยช่วยดูที่เรียนช่วยดูข้อมูลของมหาลัย
อืม
มหาลัยให้ว่าแบบว่าเออที่ไหนที่จะสามารถแบบว่า เออ แบบดูเป็นอาชีพในอนาคตที่สามารถแบบทำงานที่นี่อยู่เขาเรียกว่าอะไรแบบหางานที่นี่ได้ต่อยอดที่นี่ได้
ต่อยอด ต่อยอดขอ PR อะไรอย่างนี้ในอนาคต
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็แบบจริงๆมันก็มีหลายอย่างแบบว่าแบบตัววิชาด้วยซ้ำที่แบบว่ามันก็ต้องดูเนี่ยพี่ๆเขาก็ช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ เนี่ยค่ะคือนี่คือความ ประทับใจ
โอเค
<laughs>
ได้ก็สำหรับน้องคนไหนที่อยากเรียนต่อออสเตรเลียก็ add ไลน์ @soledu.thailand มานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย